มานาวมาเที่ยวกลับมาแล้วทุกคนคิดถึงสุดๆเลย กลับมาคราวนี้นะ เราเตรียมคอนเทนต์มาแบบครบๆเลย ส่วนวันนี้ไปเริ่มกันที่ตะลุยกินชาเผือกเจ้าดังในห้าง Seacon Square ศรีนครินทร์ก่อนเลยไป แม่จะรีวิวทั้งทีเดี๋ยวก็ขอทำเสียงให้ได้อารมณ์ซะหน่อยนะ เริ่มที่ Olympus Taro Signature นะครับ ชานี้คือชาเผือกนั่นเองนะครับ ชื่อยาวๆแบบนี้ หวาน 25% อันนี้เลือกได้นะ ปั่นหรือไม่ปั่นก็ได้ ส่วนเรานะครับ เลือกปั่นมาละเอียดดีมากๆตัวเนื้อนะครับ คือเวลากินเนี่ยได้ทั้งครีม ทั้งชีสนะครับ แล้วก็เนื้อเผือกแบบปั่นละเอียด ดูดไปพร้อมๆกันอันนี้บอกเลยว่ากินง่ายๆนะครับ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็แจ่มเลยนะครับ ส่วนอีกแก้วหนึ่งนะครับ แถมให้เพิ่งเปิดตัวกันเลยกับ Holy Sip ของยี่ห้อเดียวกันนะครับ Nosetea ที่ออกใหม่นี่คือชอบเลยนะ แบบหวานน้อย 25% แพ็กเกจเหมือนหม้อขังวิญญาณยังไงอย่างนั้นแปลกๆดีนะครับ คือได้กลิ่นชามะลิหอมๆ แล้วก็มีไข่ด้วยนะ ฟังไม่ผิดนะครับ มีไข่ด้วยแต่เป็นกลิ่นไข่แบบหอมๆ แล้วก็มีเนื้อไข่จริงๆด้วยนะ หรือบุกหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจแต่เราว่าเนื้อไข่ ตัวครีมชีสเนี่ยละมุนมากๆ ไม่เลี่ยนเลยนะครับเขาบอกว่ามีฝักวานิลาแท้ๆด้วยนะ อันนี้เพลินๆหอมๆดี อันนี้เขาทำมาโปรโมทหนังเรื่องท่าแย่นะแฮ่ท่าแม่นะแฮ่ท่าแล่นะ ถูกแล้วนะครับ ด้วยนะ ใครที่มาซื้อก็เอาใบเสร็จไปแลกลดราคาตั๋วหนังได้ด้วยนะอันนี้ และนี่เลยครับ Bearhouse โมจิ to the Moon มีสัมผัสจากเมล็ดข้าวหวาน 0% เนื้อครีมนุ่มๆ หนึบๆ มาจากโมจินะครับ เราเลือกเป็นชามะลิหอมแรงมากเหมือนกัน จะบอกนิดนึงตอนเรายืนรออยู่ใช่ไหมเราก็ไปดูป้ายไฟเขาที่เขาเรียกแล้วก็มีป้ายชื่อพนักงานเขาก็เป็นป้ายไฟนะ แล้วก็มีป้ายเวลาเรียกคิวก็จะเรียกแบบคิวที่60อะไรแบบเนี้ยตลกดีนะ
ลูกค้าแบร์เฮาส์คิวที่60
กลับมาต่อกันที่ตัวชาเนี่ยมีหลาย layer มากๆนะ แบบประมาณว่าหอมชาก่อน แล้วก็มีหนึบๆมาจากโมจิยืดๆ เวลาเราบอกว่าโมจิยืดเนี่ยมันยืดจริงๆนะ แล้วก็มีเผือกหวานๆมาเป็นชิ้นๆปิดท้าย ดูดยากนิดนึงนะเดาว่าเพราะติดโมจินี่แหละ ต่อกันที่ร้านดังเจี้ยนชา ชานมโมจิเผือกหอมของเจี้ยนชาเนี่ยแบบหวานน้อย 25% ที่เราสั่งมานะครับ มาแบบไม่ปั่นเลย มีน้ำแข็งมาแบบเต็มๆอย่างนี้เลยนะ เรื่องความหอมของชาอันนี้แน่นอนว่าหอมสุดๆ เป็นชามะลิที่ชัดมากๆนะ มีโมจิด้วย แต่ไม่เหมือนของแบร์เฮาส์โมจิของเจี้ยนชาเนี่ยจะไม่หนึบมาก เป็นอารมณ์โมจิที่ไม่ยืดเน้นดูดง่ายๆ เผือกหอมเนี่ยก็มาเป็นชิ้นๆนะไม่ถึงกับละเอียด แต่ก็มีความหอมอยู่ด้วยกลิ่นนะใครไม่ชอบโมจิยืดๆนะมาตัวนี้ได้เลย ให้สรุปส่วนตัวนะครับ เราชอบของ nosetea ที่สุด และเพื่อนๆชอบแบบไหนหรือชอบของยี่ห้ออะไรนะครับ หรือมีเจ้าไหนแจ่มๆจะแนะนำเราเนี่ยมาในคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวเราตามไปลุยแน่นอน เจอกัน